ไปดูคลิปที่ตอนนี้โซเชียลกำลังแชร์แล้วก็วิจารณ์กันสนั่นเลยนะคะ หลังจากที่ดรธนกฤตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาโพสต์คลิปบอกว่าสุดทนจริงๆนะ
อืม
เป็นญาติคนไข้ไปตบหน้าพยาบาลสาวคนหนึ่งจนเกือบล้ม
ครับ
เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นขึ้นในห้อง ไอ ซี ยู
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าพยาบาลไปเตือนอะไรบางอย่างญาติไม่พอใจก็เลยตบอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปค่ะ
ครับ
เป็นคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมาจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลนะคะ
นี่อื้อฮื
ในจังหวัดระยองนี่เมื่อสักครู่เห็นจังหวะใช่ไหมง้างเต็มแรงเลย
อ เราต้องหยุดภาพนะแรงมากจริง
แล้วผู้ชายคือตัวใหญ่ไงพยาบาลผู้หญิงนะคะโดนตบไป
อื ม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นดรธนกฤตโพสต์ไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง คลิปดังกล่าวถูกแชร์ไปมากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งนะคะ จากคลิปเหตุการณ์จะเห็นว่าผู้ก่อเหตุเดินเข้าไปถามพยาบาลในห้อง ไอ ซี ยู เมื่อพยาบาลที่เป็นคนเตือนเนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่พยาบาลเนี่ยเตือนไม่ให้เอาเด็กเล็กเข้าไปเยี่ยมคนไข้
อืม ครับ
เพราะว่าห้อง ไอ ซี ยู เราทราบดีเนาะผู้ป่วยหนักผู้ป่วยติดเชื้อ
เออ
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุไม่พอใจเดินเข้าไปเงื้อมือตบหน้าพยาบาลทันที
อืม
ทีนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยหลังจากที่ตบหน้าพยาบาลก็คือท่าทางเขาโมโหมากแล้วก็ตัวใหญ่มากๆนะคะ
อืม ครับ
จังหวะที่ไปตบพยาบาลครั้งแรกเนี่ยเซจนเกือบล้มแต่ผู้ก่อเหตุยังเข้าไปตบซ้ำอีกหนึ่งครั้ง
อืม เท่ากับว่าตบ สอง ครั้งนะ
แล้วก็กำลังจะตบครั้งที่สามด้วยหลังมือแต่ไม่โดนแล้วก็ประกอบกับมีคนมาห้ามด้วย
อืม อืม
ดรธนกฤตบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจเนื่องจากตัวภรรยาของผู้ชายคนนี้โดนเตือนว่าไม่ให้พาลูกเล็กเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเชื้อลงปอดด้วย
อืม อ๋อ นี่ไง
พยาบาลเขาเตือนด้วยความหวังดี
ครับ
คือยืนยันว่ามีเจตนาดี
อืม
พยาบาลเป็นผู้เสียหายแล้วก็โรงพยาบาลต้นสังกัดเนี่ยจะดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ก็พาพยาบาลที่ถูกตบเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.เมืองระยองนะครับ ยืนยันว่าความรุนแรงไม่ควรเกิดขึ้น เรื่องนี้ทางพยา อ่า พยาบาลเนี่ยพยายามชี้แจงนะครับว่าคนไข้โรคติดเชื้อไม่ควรพาเด็กเล็กมาเยี่ยม เพราะเสี่ยงติดเชื้อไปด้วย หลังเกิดเหตุทางโรงพยาบาลให้กำลังใจบุคลากร วางแผนที่จะเพิ่มการดูแลความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ และดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด ไม่มีการยอมความตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจากประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะทางพยาบาลเนี่ยได้มีการเตรียมทนายความให้กับพยาบาลแล้วด้วยช่วยเหลือเรื่องคดีซึ่งในส่วนของกระทรวงนะคะจะให้ความช่วยเหลือต่อไปแล้วก็สนับสนุนเต็มที่หากญาติผู้ป่วยหรือว่าผู้ป่วยทำร้ายข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขซึ่งถ้าเจ้าตัวเนี่ยไม่ไปดำเนินคดีทางกระทรวงเองก็บอกไม่ยอมนะคือมันมีข่าวว่าเอ๊ะพยาบาลจะยอมความไหมทางท่านรัฐมนตรีบอกว่าไม่ยอมแน่นอนพยาบาลไม่ยอมความแล้วก็กระทรวงดำเนินการด้วยซึ่งถ้าถามว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการถามหาทนายความหรือยังคุณสมศักดิ์บอกว่าเดี๋ยวจะประสานไปพูดคุยแต่ว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีก่อนค่ะ
อา อืม ครับ